ตรงนี้นี่ไม่ได้ตั้งใจทำนะ
บวชจริงๆบวชจริงๆบวชจริง
บวชจริงปะ อันนี้ไม่ได้อำใช่ปะ
บวชจริงๆบวชจริงๆตอนนั้น
อ่าตอนนั้นไม่ได้ปีนเสาเนาะ
ไม่ไม่ไม่
โอเค
ไม่เสพไม่ได้ หล่อขึ้นเยอะนะ
เออหมายถึงตอนนั้น
ตอนนี้
โอเค โบนัสเนี่ยกำลังเจ็บผมไหมตอนนี้
เจ็บหัว
อาการเป็นไง
อาการมันคือแบบว่าแต่ก่อนมันแต่ก่อนต้องสู้
ต้องสู้
เหมือนกับว่า
สู้กับอะไรอยู่
ผมไม่รู้
ไม่รู้
สู้อะไรอยู่เหมือนกัน
หัวมันเป็นแผลครับ แล้วมันก็น้ำเหลืองไหลอ่ะ
เกือบเป็นซอมบี้แล้ว
ใช่ผมก็เลยบอกว่า ผมไม่สู้แล้วครับผมพอ
ผมไม่รู้ผมสู้อะไรอยู่
ว่านั่นแหละครับ มันจบที่เจ็บครับ
เจ็บไม่ใช่เจ็บแต่จบ
ใช่
จบที่เจ็บ
จบที่เจ็บ
ส่วนตัวตามวงนี้มา แปด ปีตั้งแต่คนสำคัญโอ้โห
โอ้โห
เป็นกำลังใจให้
แต่ผมเล่นมาเจ็ดปีนะ
เฮ้ย
ไปฟังใครมา
มาก่อนกันแล้ว แบบแรกนึกว่านักร้องโจอี้
โดยจาน่า
จาน่า
ยุงยุงเดินได้
ใช่ ใช่ คนละโจอี้ โอ้โห
ที่พลสอะ
จริงฮะกลับมาจากเอเชียปุ๊บอะผมก็คิดเหมือนเดิมนะว่าแบบมันก็คงจบแล้วอะก็แบบเออคงไม่มีแล้วแหละ world tour ใครจะเอาเราไปวะนักดนตรีก็ไปจ้างแถวนู้นก็ได้อะไรเงี้ยสักพักพวกทักมาอีกบอกว่า
ยุโรปกันนะ
ไปทัวร์ยุโรปกันนะ
ถ้าเธอฟังเพลงนั้นคิดถึงฉันไหม ในค่ำคืนแสงจันทร์ส่องกระทบใจ หรือหัวใจของเธอยังมีฉันหรือเปล่า เธอเป็นยังไง ในตอนนี้วันที่ไม่มีฉัน อยู่ข้างกายเธอไม่สบาย มีใครดูแลเธอไหม ตอนที่เรามีกัน ไม่เคยอ้างว้างแบ่งหูฟังให้กัน คนละข้างไม่รู้ว่าเธอ ยังจำตอนนั้นได้ไหม แค่เพลงไม่กี่นาทีแต่ซ่อนความทรงจำไว้มากมาย ตั้งแต่วันที่เราพบกัน ที่เธอฟังเพลงนั้นคิดถึงฉันไหม ในค่ำคืนแสงจันทร์ส่องกระทบใจ หรือหัวใจของเธอยังมีฉั หรือเปล่า
สวัสดี Billboard Thailand ตอนนี้คุณอยู่กับพวกเรา
De Flamingo
ในรายการ MeChat ครับ
ครับ ผมจะเบสครับ
สวัสดีครับ ผมบีมมือกลองครับ
สวัสดีครับโบนัสร้องนำครับ
ครับปอมครับมือกีตาร์ครับ
โอเคค่ะ วันนี้มีเพลงมาฝากกันก็คือเพลงล่าสุดของพวกเราแต่เป็นในเวอร์ชัน Live Session ก็คือเพลงถ้าเธอฟังเพลงนั้น เล่าถึงการทำงานให้ฟังนิดนึง
จริงๆ เอาเนื้อหาก่อนหน้านะครับ มันเกิดจากตอนที่ผมไป แล้วพวกเราเนี่ยไปทัวร์แจ็คสันก็เราใช้ชีวิตตรงนั้นแบบหลักปีหลักเดือนอะไรเงี้ย มันก็จะแบบอยู่ตรงนั้นนานมากๆ พอเรากลับมาที่บ้านเรา ผมก็แบบมานั่งลองเปิดคลิปเพลงเปิด เปิดเพลงฟังอะไรแบบเนี้ย ผมก็แบบเห็นภาพวันนั้นที่เรากำลังเล่นอยู่บนเวทีกำลังเล่นกับเพื่อนๆกินข้าวร่วมกันเจอแจ็คสันเจอทีมงานเจอแดนเซอร์อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นมันมันเห็นภาพตรงนั้นแบบชัดมากอะผมก็เลยตั้งคำถามขึ้นว่าเออถ้าเกิดว่าเขาฟังเพลงนั้นเพลงเดียวกับเราอะไรเงี้ยเขาจะเห็นพวกเราอยู่ในความทรงจำเขาบ้างไหมนะนี่คือต้นกำเนิดที่ทำให้เกิดเพลงถ้าเธอฟังเพลงนั้นเลยครับก็เลยลองทำมาคร่าวๆเวอร์ชันแรกจริงๆเพลงนี้มีหลายเวอร์ชัน
ที่พวกเราทำกันมาเวอร์ชั่นแรกที่แบบดนตรีเสร็จแล้วเนี่ยครับก็จะไม่ใช่แบบที่ทุกคนได้ฟังกัน แต่ก็คือเพลงนี้ก็คือจะผ่านรอบแรกจะผ่านพี่ๆทีมงานที่จีนี่ก็คือจะเป็นแบบพี่ออฟบิ๊กแอสอะไรเงี้ยก็เขาก็จะแนะนำแล้วว่าเฮ้ยตรงเนี้ยท่อนเนี้ยเพราะมากเลยนะแบบเอามาเอามาขึ้นข้างหน้าเลยสิแบบน่าจะดีนะเราก็ลองแบบกลับไปกลับไปแก้ดู ซึ่งมันก็เห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นเยอะมากๆเลย แต่พอแก้เวอร์ชันสองปุ๊บก็พี่ๆก็ยังรู้สึกว่ามันยังขาดอะไรอยู่สักนิดนึงเราก็เลยได้ High Paper Plane มาเป็นโปรดิวเซอร์ขั้นสุดท้าย
ก็ฝากซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะครับ ถ้าเธอฟังเพลงนั้นครับ ก็กับค่ายใหม่ของพวกเราด้วย Genie Record ครับ มีให้ฟังทุกช่องทางครับ ทุกสตรีมมิ่งครับ ที่สำคัญก็อยากจะให้เข้าไปดูใน YouTube ดู เอ็ม วี พวกเราเยอะนะครับ ใน Genie Rock ครับ แล้วก็ถ้าพวกเรามีงานเล่นที่ไหนก็เดี๋ยวจะอัปเดต แล้วก็ถ้าสะดวกเจอที่ไหนก็ไปเจอที่นั่นครับ แล้วมาเจอกับพวกเรา De Flamingo ได้ครับ
ก็จะเป็น
เจอพวกเราหลาย ๆ เวอร์ชันมากๆเลยครับ
นี่ตั้งแต่เวอร์ชันไหนอะน่าจะเพลงอะไรนะ
เวอร์ชันแรกนี่
โอ้โหนี่เวอร์ชันแรกใช่ใช่ใช่
พัฒนาการตัวเองเราเป็นยังไงบ้างคะเรามาไกลกันไหมคะ
นี่สมัยนั้นดีมนี่เพิ่งบวชเสร็จ
ใช่ครับเพิ่งบวช
ตรงนี้นี่ไม่ได้ตั้งใจทำนะ
บวชจริงๆ
บวชจริงปะ
บวชจริง
อันนี้ไม่ได้อำใช่ปะ
บวชจริงๆบวชจริงๆตอนนั้น
อ่าคิ้วเริ่มหนาแล้วตอนนี้ ตอนนั้นไม่ได้ปีนเสาเนาะ
ไม่ไม่ไม่
โอเค
ไม่ไม่ไม่ หล่อขึ้นเยอะนะ
เออหมายถึงตอนนั้น
ตอนนี้
โอเค เฮ้ยมียุคคนสำคัญด้วยยุคสองเมื่อกี้ไปไหนอะนี่คือตอนที่คุณโบนัสโบนัสเนี่ยกำลัง เจ็บผมไหมตอนเนี้ย
เจ็บเจ็บหัวเลย
อาการเป็นไง
อาการมันคือแบบว่าแต่ก่อนมันแต่ก่อนต้องสู้
ต้องสู้
เหมือนกับว่า
สู้กับอะไรอยู่
ผมไม่รู้ว่า
ผมผมไม่รู้ <laughs>
สู้อะไรอยู่เหมือนกัน คือแต่ก่อนผมทำสีชมพูครับ แล้วก็เวลาที่โคนดำมันขึ้นนะครับ
เออ
ผมก็จะไม่ปล่อยให้มันเติบโตไปมากมายเท่าไหร่ ก็จะมีการย้อมโคน เรียกว่าเดือนชนเดือนครับ จน
กัดเรื่อยๆ
มันไม่ไหวครับ
อืม
แรงสุดก็คือหัวมันเป็นแผลครับ แล้วมันก็น้ำเหลืองไหลอ่ะ
ไหลแล้ว
เกือบเป็นซอมบี้แล้ว
ใช่ผมก็เลยบอกว่า ผมไม่สู้แล้วครับ ผมพอบอกเพื่อนๆว่านั่นแหละครับ
ผมไม่รู้ผมสู้กับอะไรอยู่
มันจบที่เจ็บครับ
เจ็บไม่ใช่เจ็บแต่จบ
ใช่ไม่เจ็บจบที่เจ็บ
จบที่เจ็บ
ลองเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งที่พวกเรารวมตัวกันได้ยังไง
ก็พวกเรา De Flamingo เรียนเรียนที่เดียวกันครับ เรียนมหาวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหิดลครับ แล้วก็มันมีวิชาที่ต้องรวมวงครับ มันก็เลยเหมือนกับเราต้องไปแบบ ตามหาว่าคนนี้เล่นกลองเล่นเบสอะไรเงี้ย แต่โชคดีที่ผมกับจา จบมาจาก ที่เดียวกันเทพศิรินทร์ครับ เราก็เลยมีสารตั้งต้นกันอยู่แบบแบบไม่ ไม่ได้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตามหาไปเรื่อยจนเนี่ยครับมันได้เป็นสมาชิกนี้ครับ แล้วก็มันเกิดมาจากการที่เราฟอร์มวงกันเพื่อเรียน แต่พอเราอยู่ด้วยกันคุยกันไปคือ ทิศทางดนตรีแล้วก็ ความฝันของเราอ่ะมันมัน match กันครับ ก็เลยลุยกัน
อันนี้พูดถึง
แจ็คสัน
ใช่ตอนนั้นแบบเออไปเล่นกับแจ็คสันได้ยังไง
ตอนนั้นเหมือนแจ็คสันเนี่ยเขามาทัวร์ที่ไทยครับแล้วทีเนี้ยเขาก็เหมือนกับหานักดนตรีที่นี่อะไรเงี้ยแล้วก็มีคนติดต่อ ส่วนตัวมาแต่ละคนเลย
อ๋อ
ใช่ว่าแบบอ่ะเนี่ยเขาหามือเบสอยู่แล้วก็หามือกีตาร์อยู่หามือกลองอยู่อะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วก็ เขาก็ส่งไปแบบเป็นเหมือนเป็นตัวเลือกครับว่ามีคนนี้คนนี้คนนั้นคนนี้หลายหลายคนนะครับแบบ part เบสอาจจะมีสักสี่ห้าคนอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเขาก็จิ้มมาอ่ะเป็นผมเป็นโบนัสเป็นปอมเป็นบีมอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบเอ้าเราได้ทั้งวงเลยเหรอวะอะไรเงี้ยแบบผมว่ามันเป็นเรื่องที่เรียกว่าบังเอิญดีกว่าครับก็เลยมีโอกาสได้ไปร่วมงานกับพี่แจ็คสันหวังครับ
คือเราใช้เวลาไปทัวร์กับเขาแบบยาวนานขนาดไหน
ตอนเล่นครั้งแรกก็สามวันที่ที่ไทยแล้วก็พอเล่นจบที่แรกเนี่ยเขาก็แบบ อยากให้ไปต่อเดี๋ยวมีสิงคโปร์กับมาเลด้วยนะ เอาแบบเฮ้ยสรุปได้ไปต่อเออไปทัวร์เอเชียต่อแล้วแบบเอ้ยได้ไปว่ะอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะไปอีกรอบหนึ่งกลับมาจากเอเชียปุ๊บอะผมก็คิดเหมือนเดิมนะว่าแบบมันก็คงจบแล้วอะ
ไปทัวร์เอเชียต่อ อืม
ก็แบบเออคงไม่มีแล้วแหละ World Tour ใครจะเอาเราไปวะนักดนตรีก็ไปจ้างแถวนู้นก็ได้อะไรเงี้ยสักพักพวกทักมาอีกบอกว่า
ไปทัวร์ยุโรปกันนะ
ไปทัวร์ยุโรปกันนะ แล้วก็ได้ไปทัวร์ที่อเมริกาต่อสามเดือนครับ ครับ Facebook ครับ กดถูกใจ
มีอันไหนที่แบบล่าสุดที่เราลงแล้วแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์เยอะ
Pre-order เสื้อ
อ๋อ
เสื้อที่ดีไซน์กันเองแล้วก็ดูดูแลกันเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราอยากทำ merchandise ให้แฟนๆอยู่แล้วครับเพราะว่ามันก็เป็นความทรงจำของเราทั้งคู่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างอย่างที่เห็นก็คือในรูปเนี่ยมันจะเป็นรองเท้าโลเฟอร์ที่เราใส่ใช่กับกางเกงขาสั้น
ปกติเราลงเรื่องราวอะไรกันบ้างใน Facebook
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานโชว์คอนเสิร์ตนั่นแหละครับ หลักๆอย่างโอ้โหบีมหล่อเลยนี่ถ้าถ้าใครกำลังดูในนี้อยู่อ่ะเป็นไงฮะเสื้อใส่สวยจริง
อืม
อืม
โอเค TikTok ครับ
TikTok ยังมีปัก pin เอาไว้อ่างาน่แรกปล่อยเพลงใหม่ล่าสุดลองอ่านคอมเมนต์ได้นะคะ
ใช ใช่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปให้ท่านผู้ชมเขา
ดูคอมเมนต์ดูคอมเมนต์หน่อย
โอ้โห คอมเมนต์สี่สิบเอ็ดคอมเมนต์นะฮะอันนี้ถ้าเกิดวันหนึ่งบอดี้สแลมยุติเส้นทางดนตรีเนี่ยผมจะยกให้พี่ เอาใหม่ดิ
ผมจะยกแฟนพันธุ์แท้ให้พวกพี่ครับ
ให้พันแท้ให้พวกพี่เออ
โอ้โหขอบคุณมากเลย
อ่านตกไปหน่อยโอ้ยตายแล้ว
จริง
ตายจริง
แบบแรกนึกว่านักร้องโจอี้
โดย
โอ้โห
จาหน้า
จาน่า
ยุงยุงเดินได้
ใช่ ใช่
<laughs> คนละโจอี้
อ๋อ
โอ้โห
ที่พะโลสอะ
จริงฮะ
พิกัดกางเกงหน่อย
พิกัดกางเกงยังเอากางเกงเนี่ยต้องบอกว่า
มีกางเกงด้วย
custom ทุกตัว
ใช่ครับ
ใช่ครับก็คือพี่สไตลิสต์เราไปสั่งตัดแบบพิเศษวัดเอววัดขาวัดอะไรไปเงี้ยใช่มันก็เลยแบบตรงไซส์แต่ถ้าเกิดว่าจะสั่งได้ไหม
ได้เดี๋ยวเราเปิดขาย
เปิด pre-order แต่จะมีโลโก้นิดนึงนะในฟลามิงโก้
ได้ใหม่กัน
ใช่อ่านภาษาอังกฤษหน่อยนี่คุณอะไรเนี่ย
อ่าไป ไลฟ์ ทอม
Life Tom You are เอาแบบสำเนียงไทยนิดนึงเดี๋ยวคนไทยฟังรู้เรื่อง You are very beautiful and
อ่า feel แบบ exclusive อะไรอย่างงี้
เอาจริง อ่า I want to support you more but I don't know what gift you like so I left your message ไม่รู้แปลว่าอะไร
เราไม่แน่ใจว่า เรา อยากจะสอยากจะสนับสนุนเราเพิ่มแต่ว่าไม่แน่ใจว่า
ไม่รู้จะสนับสนุนยังไง
เออชอบอะไรก็เลยแบบจะติดต่อกลับมา
จะทางไหนก็อันดับแรกก็จะเป็น K-Bank ฮะ
คิว อาร์ คิว อาร์ คิวอาร์
อยู่ เดี๋ยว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 
คิวอาร์
insert ให้ข้างใน
สนับสนุนได้โดยตรงเลย
หยอกครับจริงๆถ้าอยากสนับสนับสนุนเราเนี่ยง่ายมากก็คืออาจจะซื้อเสื้อหรือว่าซื้อ merchandise ในอนาคตก็ได้ครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้ชอบเราจะไม่บังคับทุกคนเลยครับ
หรือจริงๆให้แบบฟังเพลงกดไลค์กดแชร์เพลงก็ก็แบบ
ก็พอแล้ว
ก็เป็นกำลังใจให้
เป็นใช่
ใช่ครับใช่ครับพอละ
มากๆแล้วครับ
ค่ะไปดู YouTube กันดีกว่า
ป้าย YouTube
ยอดวิวของเพลงล่าสุดของเรา
YouTube
สิบกว่าล้านเลยเหรอเอายังไม่โอเคผิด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 เพลงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราดู
อันนั้นของคนอื่น
คอมเมนต์เนาะ ยินดีต้อนรับ
อ่ะอ๋อ
สู่บ้านหลังใหม่นะเดฟลามิงโกขอสมัครแฟนคลับนะจ๊ะ
อืมนี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเหมือนไลฟ์สดเลย
ขอบคุณครับ
<laughs> ตอนนี้เหมือนกำลังไลฟ์สด
ไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์ตอบไง
เพลงใหม่กับค่ายใหม่เพราะมากครับ ครั้งนี้ขอให้วง mass สุดๆไปเลยนะครับ
สา ธุ
ส่วนตัวตามวงนี้มา แปด ปีตั้งแต่คนสำคัญโอ้โห
โอ้โห
เป็นกำลังใจให้
แต่ผมเล่นมาเจ็ดปีเองนะ
เฮ้ย
ไปฟังใครมา
มาก่อนกันแล้ว ติดตามกันเมื่อไหร่
ถูกแล้วครับถูก
โอเคถูกแล้วถูกแล้ว
หยอกหยอก
หยอกหยอก
ชอบเสียงคันโยกจังครับ
โอ้โห
โอ้โห
เย็ดอาร์ตเย็ดอาร์ตมาเลย
โยกโยกไม่พักเลย ดีใจว่ะ วงนี้ได้เข้ามาอยู่ค่ายใหญ่สักทีซาวจัดจ้านแต่งตัวเท่อีกติดตามอยู่ตลอดครับ เป็นวงที่คู่ควรแก่การค้นพบให้มากกว่านี้จริงๆ โอ้โห
ฝากด้วยครับฝากแชร์ด้วยครับ
กดไลค์กดแชร์กดไลค์
ก็ฝากติดตามเพลงใหม่ของพวกเราด้วยนะครับ ถ้าเธอฟังเพลงนั้นครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี ก็เข้าไปดูได้ที่ YouTube Genie Rock นะครับ แล้วก็ติดตามข่าวสารพวกเราได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ YouTube อ่า Instagram TikTok นะครับ De Flamingo Band แล้วก็มีอ่าของค่าย Genie ด้วยครับ เข้าไปดูได้ทุกช่องทางเลย
บีมจะไลฟ์ TikTok เร็วๆนี้ครับ
ครับผม
ไลฟ์เรื่อยๆดีกว่าเรียกว่าไลฟ์เรื่อยๆ โซโล่นะฮะ
อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็เข้าไปพูดคุยกันได้ครับ
ใช่ เข้าไปติดตามได้ฮะ